สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับคือช่วงหลังวันนี้คือแบบไม่ค่อยได้จับ AR นานนะครับแล้วก็แบบคิดถึง AR ก็เลยจับสักหน่อยไหนๆจับแล้วก็เลยตั้งใจว่าจะทำคลิปสอนการเล่น AR นะครับผมนะก็เริ่มกันเลยครับผมก็ AR นะครับอันนี้เป็นด่านวางระเบิดฝ่ายป้องกันนะครับผมนะเทคนิคในการเล่นก็ไม่ยากนะครับเห็นจุดที่ผมยืนไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าจุดแอบนะครับผมหรือว่าจุดแคมป์นะสำหรับฝ่ายป้องกันนะครับแนะนำวิธีการเลือกจุดนะครับผมก็คือเราจะไม่เลือกจุดที่ระยะไกลเกินไปหรือใกล้เกินไปนะครับอย่างจุดที่ผมแอบนี่ก็คือระยะกำลังดีนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใกล้เกินไปไกลเกินไปถ้าเกิดว่าไกลเกินไปเนี่ยจะเสียเปรียบ sniper ถ้าเกิดว่าใกล้เกินไปก็จะเสียเปรียบ Uzi นะครับผมนะก็เลยเลือกจุดเมื่อกี้โอเคเราชนะมาเรียบร้อยแล้วครับก็มาดูเกมที่2นะครับ ในเกมนี้เราจะเปลี่ยนจุดแอบบ้างนะครับเกมที่แล้วเราหาจุดแอบด้านซ้ายแล้วใช่ไหมรอบนี้เราจะไปเปลี่ยนจุดบ้างใกล้ๆกันนะครับผมนะศัตรูจะได้จำทางไม่ได้นะครับเทคนิคอันนี้ก็คือเปลี่ยนจุดนะครับอย่าพยายามแอบจุดเดิมนะครับ ตอนที่เรา ดักศัตรูนะครับเราสามารถตั้งเป้ารอได้เลยเห็นไหมแค่นี้ครับผมง่ายๆเรียบร้อย อันนี้ผมโซโล่ใน rank Legend นะครับผมนะก็อาจจะไม่ได้ยิงเยอะอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าเกมก็ค่อนข้างจะตึงนะ นี่ครับผม เห็นไหมระยะนี้ก็ได้เปรียบครับผมสบายๆระยะกลางนะ พยายามหาจุดที่เรายิงแล้วระยะได้เปรียบที่สุดนะครับเมื่อกี้โดนชาร์จนะครับก็เรียบร้อยไป รอบนี้เดี๋ยวผมจะแอบที่จุดเดิมนะครับผมนะก็ไปเลยนี่นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะชิดซ้ายสุดนะครับถ้าเกิดว่าอยู่กลางๆเนี่ยเราจะโดน snipe ตัดนะครับมาชิดซ้ายสุดนี่เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเอาให้ชัวร์ก็วาง trophy ไว้ก็ได้นะครับ รอดักได้เลยเดี๋ยวก็มีคนมาให้ยิงครับผมชิวๆเห็นไหม คือเห็นบางๆเราก็ยิงได้เลยครับเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดว่าเราใจกล้าหน่อยก็สามารถเอาไปเช็คได้ครับอย่างนี้ อาจจะแบบเป็นจังหวะวัดใจครับผมแต่นี่ก็คือแบบว่าเอ้ยออกมาไม่เจอใครเงี้ยเราก็โดน ยิงครับผมนะแต่จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์จริงๆก็ไม่แนะนำให้ออกมานะครับผมเมื่อกี้คือแบบใจร้อนไงอยากจะแบบยิงให้จบๆเพราะว่าทีมเรามากกว่าครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าเอาชัวร์จริงๆก็ไม่แนะนำว่าให้ควรออกนะครับผม โอเคครับผมรอบนี้เราเป็นฝ่ายบุกบ้างนะครับผมเอา perk ฟังเสียงมานะครับเวลาแบบตัวไหนมาช้าเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดักก่อนนะครับ เห็นไหมผมจะเลือกดักระยะนี้นะครับเพราะว่าเป็นระยะกลางนะครับโอเคผมได้ยินเสียงแล้วศัตรูจะมาชาร์จนะครับนี่ผมก็ถอยออกมาเห็นไหมครับ ต้องถอยนะครับผมเพราะว่าคนที่เขาชาร์จเนี่ยเขาเป็น Uzi นะครับถ้าเกิดเราไม่ถอยเนี่ยแต่เห็นไหมเราต้องเล่นระยะกลางนะครับ เราสังเกตทุกครั้งที่ผมยิงเนี่ยผมจะยิงระยะกลางตลอดนะครับจะแบบไม่ไปเล่นระยะไกลถ้าระยะใกล้เนี่ยเมื่อกี้โดน2คนนี้ครับผมลูดแน่นอนนะออกไปยิง คือเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วจะออกไปยิงครับผม แต่ไม่ทันเห็นไหมเขาก็ใส่ perk ฟังเสียงมาเหมือนกันครับผมนะ ก็เป็นจังหวะวัดใจครับผมนะ เทคนิคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆที่ผมจะสื่อในโหมดวางระเบิดนั่นก็คือ หาจุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบนะครับ พยายามยืนยังไงก็ได้ให้เราอยู่ในระยะกลางนะครับ ห้ามใกล้หรือห้ามไกลเกินไปนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียเปรียบนะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้ก็คือการฟังเสียงนะครับ การฟังเสียงจะช่วยแบบให้เรารู้นะครับ ว่าศัตรูมาระยะใกล้ เราจะได้ถอยได้ทันนะครับ การเล่นระยะสำหรับ AR เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมนะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคำนึงถึงจุดนี้ไว้แล้วกันนะครับผม คือมันสำคัญมากๆเลย คืออันดับแรกเนี่ยยิงแม่น 2 เรื่องระยะครับผมนะ แล้วก็ 3 เรื่องจุดยืน พยายามหาจุดยืนที่เราเนี่ยได้เปรียบที่สุดนะครับ อาจจะมีแบบเครื่องกำบังอะไร แต่ว่าในเกมเนี่ยคือผมยังแบบไม่มีจุดที่แบบว่าได้ยืนหลังเครื่องกำบังหรือสิ่งกีดขวางอะไรมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโหมดวางระเบิดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงด่าน Domination กันต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปอีกนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำละเอียดมากเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ คลิปเทคนิคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวางระเบิด โอเคนะครับผมตอนนี้เราเข้าสู่โหมดยึดจุดหรือโหมด Domination นะครับสำหรับการเล่น AR โหมดนี้นะครับ อันดับแรกเลยครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแนวคิดก่อนนะครับ คือมีน้องคนหนึงมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยพี่ผมคิว0แล้วก็ตายเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าผมยึดจุดอย่างเดียวคืออยากจะบอกว่าใช่ครับผมมันต้องยึดจุดก็จริง แต่จะไปยึดจุดอย่างเดียว แล้วแบบไม่ยิงเลยอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะครับผมนะมันไม่ได้แน่นอนอ่ะ คือแบบเฮ้ยผมเข้ายึดอย่างเดียวเพื่อนไม่ช่วยยึดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมแต่ว่าผมไม่ได้ยิงเลยนะแต่ผมยึดอย่างเดียวคือแบบ คืออยากจะให้ทุกคนเข้าใจใหม่นะครับ ว่ามันเป็นเกมแนวยิงนะครับผมจะเข้ายึดอย่างเดียวอ่ะแล้วไม่ยิงเลยอ่ะคือมันไม่ได้ครับผมมันต้องยิงด้วยนะ ยิงด้วยและยึดด้วยนะครับ ก็คือเทคนิคของผมในการเล่น AR นะครับ ก่อนที่เราจะยึดได้เนี่ย เราจะต้องทำการโซนก่อนครับ หรือ พยายามแบบหาจุดได้เปรียบเพื่อทำการตัดศัตรูนะครับ แล้วเราค่อยเข้าไปยึดนะครับนะ หรือไม่ถ้าเกิดว่าในจุดที่เราอยู่เนี่ยไม่สามารถยึดได้ เราทำยังไงก็ได้ให้เกิดประโยชน์ต่อทีมสูงสุดนะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเข้ายึดเข้ายึดเข้ายึดอย่างเดียวเลยอย่างนี้มันไม่ได้นะครับผมนะ มันเป็นเกมยิงยังไงก็ต้องยิงด้วยครับ จะแบบเดินเข้าจุดเข้าจุดยังไงก็แตกรัวๆนะครับผมนะ คือแบบนี้ไม่แนะนำแน่นอนครับผม ตอนนี้คือผมก็พยายามแบบหาจุดที่แบบว่าได้เปรียบนะครับ แล้วก็ยืนคอยโซนให้เพื่อนนะครับเห็นไหมอ้าวแตกเลย ลองเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับผมโอเคเราเปลี่ยนแนวคิดแล้วนะว่า ยึดจุดก็จริงแต่ไม่ใช่เราเดินเข้าไปยึดจุดอย่างเดียวโดยที่เราไม่ยิงนะครับ อย่างนั้นคือมันไม่ถูกต้องนะครับผมต้องช่วยยิงด้วยนะ แล้วเมื่อเรามีโอกาสเราถึงจะเข้าไปยึดนะครับ จะแบบอยากจะยึดก็ยึดอย่างนี้มันไม่ได้ครับผมนะโอเคครับผมตอนนี้เราได้จุดยุทธศาสตร์แล้วนะครับ ก็คือจุดที่แบบว่าคอยตัดช่วยเพื่อนได้ จุดตรงที่ผมยืนเนี่ยมันค่อนข้างจะห่างจุดนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ยึดจุดเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนแล้วกัน แต่ตอนนี้เพื่อนเรายึดได้แล้วครับผมก็สบายๆเราก็คอยแบบว่าป้องกันด้านตรงข้ามของจุดนะครับ ไม่ให้ศัตรูเนี่ยเข้ามายิง จุดยิงเข้ามายิงเพื่อนในจุดเราได้โอเคครับผมก็จะเล่นโซนด้านขวานะครับแล้วก็แบ่งกระจายกำลังออกไปถ้าเกิดว่าเพื่อนเล่นโซนซ้ายเราก็มาขวาถ้าเกิดว่าโอเคตรงนี้มีเพื่อนเล่นแล้วผมก็จะไปซ้ายแทนนะครับแต่ว่าจากที่ดูใน map นะครับก็คือไม่มีใครเล่นตรงนี้ผมก็เลยอาสามาเล่นให้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น Uzi ก็จะมีเทคนิคการเล่นแตกต่างกันไหมนะครับผมก็พยายามแบบยืนในระยะกลางนะครับให้ได้เปรียบที่สุดอันนี้ผมก็ยืนระยะกลางนะครับเห็นไหมระยะกลางตลอดครับ เล่นระยะไว้ครับเป็นสิ่งสำคัญนะ โอเค โอ๊ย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 กระสุนหมดตายแล้วตายแล้วนี่ครับผมโอ้โหยิงไม่ทันครับ คือเพื่อนเราก็เล่นดีนะตอนนี้คือเพื่อนเราเล่นดีเอ้าอะไรเด้งมันเนี้ย เพื่อนเราเล่นดีนะครับผม คือผมอาจจะแบบ พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสบายนะ โอเคครับผมก็นี่นะครับเราเล่นระยะกลางไว้ เห็นไหมเพื่อนเพื่อนมากับเราคนหนึ่งโอเคไม่เป็นปัญหาครับผมมายืน2ก็ได้นะ ก็ไม่เรียกว่าแบบเชิงซ้อนหรอกเขาอาจจะแบบว่า มาเตรียมเข้าบ้านนะครับไปตัดหน้าบ้านศัตรูนะโอเคครับ แต่เมื่อกี้เราแบบเห็นว่าเพื่อนไปขวาแล้วเรามาเล่นซ้ายบ้างดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ที่ดูเขาไม่ได้เข้าบ้านนะครับเราก็เปลี่ยนมาเล่นซ้ายเห็นไหมก็ผัดกันครับผมซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ คือจุดขวาเนี่ยผมเทคนิคแบบความคิดของผมนะคือผมว่าเล่นคนเดียวก็พอแล้วผมก็เลยแบบมาช่วยเพื่อนด้านซ้ายบ้างนะครับแค่นั้นเองแต่จะเล่นขวา2ก็ได้ไม่ผิดครับผมคือได้หมดนะตอนนี้เรามีหน้าที่แค่โซนนะครับถ้าเล่น AR แนะนำว่าให้โซนพื้นที่นะครับผมนะอ้าวเสียจุด ไม่เป็นไรครับผมชิวๆแนะนำให้โซนนะครับให้โซนไว้ไม่ต้องแบบว่าบุกบ้าดีเดือดนะโซนไม่ให้ศัตรูเข้ามาในจุดเราก็เพียงพอแล้วครับผม เห็นไหมเราก็โซนไว้ไม่ต้องแบบเข้าในบ้านศัตรูนะ ถ้าเกิดว่าเป็น Uzi ก็จะการเล่นแตกต่างจากนี้นะครับ snipe ก็การยืนอะไรก็จะต่างจากนี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าอยากจะดูปืนอื่นก็เมนไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะทำปืนอื่นด้วยโอเคอันนี้เข้าสู่รอบที่2แล้วนะครับ โอเคก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ AR เล่นได้เปรียบมากๆนะครับผมก็อันดับแรกก็โซนก่อนครับผมอย่าเพิ่งเข้าจุดนะ โซนก่อนแค่นั้นเอง นี่มาเห็นไหมยิงใครดักเข้ามาเราก็ยิงดักไว้ครับผมเอ้าแตกเฉย ยังไม่ต้องรีบเข้าจุดนะครับใจเย็นๆ โซนก่อนให้แบบว่ายิงตัดได้สัก 2-3 ตัวค่อยเข้าก็ยังได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเกิดพอสมควรนะ เอ้ยโซนไว้โซนไว้ AR เราต้องโซนดีๆครับผมหาจุดยืนดีๆนะอย่างด่านนี้นะครับก็คือแบบว่าตรงนี้ได้เปรียบโอเคครับผมพอเรายิงตัดได้แล้วก็โอเคเพื่อนกลางโล่ปุ๊บเราก็เข้าจุดนะครับสบายๆเห็นไหม คือไม่ใช่แบบว่าจะยืนเข้าจุดเข้าจุดอย่างเดียวไม่ยิงเลยยังไงก็ไม่ได้นะครับผมนะอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะครับคือเห็นหลายคนยังแบบเฮ้ยมึงไม่ช่วยยึดเลยอะยิงอย่างเดียวเลยคือมันยังไงมันก็ต้องยิงนะครับผมคือแล้วส่วนมากคนที่พูดอย่างนี้ก็คือแบบยิง0ยิง1อย่างเงี้ยแล้วแบบเข้าจุดอย่างเดียวคือมันไม่ได้แบบสร้างประโยชน์อะจริงๆมันไม่ได้สร้างประโยชน์ต่อทีมเลยแค่ยืนอย่างเดียวแต่ไม่ยิงอะครับผมมันต้องยิงด้วยแล้วก็แบบว่าคิดว่าเราต้องคิดไว้เสมอว่าทำยังไงเนี่ยให้เพื่อนเนี่ย เล่นง่ายที่สุดนะครับผมนะเราอาจจะไม่ได้ช่วยยึดเลยก็ได้แต่ว่า คือมันก็ต้องแบบรู้ว่าทำอย่างนี้แล้วมันช่วยเพื่อนที่มากที่สุดอะคืออย่างน้อยว่าถึงเราไม่ช่วยยึดเรายืนอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยไม่ให้ศัตรูเข้ายึดจุดก็ถือว่ามีประโยชน์แล้วนะครับดีกว่าแบบเข้าไปยึดจุดอย่างเดียวแล้วไม่ยิงเลยอย่างเงี้ยมันผมว่ามันไม่โอเคอะ มาครับผมคือผมเห็นแบบหลายรอบเหมือนกันที่แบบว่าเข้าอย่างเดียวเลยไม่ยิงเลยคิวศูนย์นะแล้วก็แบบเปิดไมค์ด่าผมด้วยโอ้โห ชิบหายแล้วกูทำอะไรผิดวะเนี่ย มาครับผม อันนี้เริ่มนอกเรื่องแล้วไม่ใช่ละโอเคก็ตอนนี้เราก็โซนนะครับผมนะแล้วก็ นี่นะครับจุดยืนประจำของผมเนี่ยตรงนี้แหละสบายๆครับยืนหลังกล่องเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับผมเล่นระยะกลางแล้วก็ยืนหลังที่กำบังนะครับอันนี้แหละคือที่สุดยอดของ AR นะครับ เป็นจุดแคมป์ขั้นสุดแล้วล่ะโอเคแล้วก็เปิดปืนระเบิดนะครับชิวๆคือทีมเราเล่นดีมากเลยดูดีได้ VTOL แล้วอะ คือตอนนี้เราโชคดีมากครับผมทีมเราเล่นเก่งก็เลยแบบเล่นสบายนะครับ คือเราไม่ต้องทำอะไรมากหรอกอันนี้ก็คือแบบชิวๆละ ถ้าเกิดว่าเราได้ปืนระเบิดเราก็สามารถมาตัดหน้าบ้านได้นะครับถ้าเกิดว่าศัตรูไม่สามารถออกมาได้เราก็เดินเข้าไปตัดหน้าบ้านเลยก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคนึงอีกเทคนิคนึงฝากไว้นะครับ แต่ก็ต้องระวังดีๆนะเพราะบางทีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยเพราะบางทีคือก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันนะก็แล้วแต่ครับผมแล้วแต่หรือจะดักที่แคมป์ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับได้ทั้งคู่นะโอเควาง trophy ไปก่อนนะครับถ้าเกิดเราจะแคมป์ตรงไหนก็แนะนำว่าวาง trophy ไว้นะครับ trophy จะช่วยกันระเบิดแล้วก็ RPG ครับผม แล้วก็แคมป์ไปชิวๆโอ้โหยิงทะลุไม่โดนเลย นี่ครับดักไว้ เดี๋ยวเห็นไหมครับสังเกตนะครับคนที่เล่น Uzi เนี่ยจะเข้าไปปาดดักหน้าบ้านเลยครับคือเขาเล่นระยะไกลไงเราเล่น AR ก็เล่นระยะไกลนะครับผมก็เล่นให้เหมาะสมกับปืนนะครับระยะเลือกระยะให้เหมาะสมกับปืนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ perfect สุดๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจบเกมแล้ว ทีมเราเล่นดีมากๆครับผมนะคือรู้ว่าแบบ ปืนไหนระยะไหนใช้ทำอะไรแล้วก็ควรเล่นตำแหน่งไหนดีก็ถือว่าโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะใครที่ชอบ ก็ช่วยกดไลค์กด sub นะครับถ้าเกิดหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะดูปืนอื่นอย่าง Uzi หรือว่าปืน snipe ครับก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับแต่ว่า snipe ผมไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะก็อาจจะแบบ อากาศนิดนึงนะครับผมนะแต่ก็พอรู้จุดยืนอยู่ แล้วก็อาจจะรอบหน้าอาจจะทำคลิปแบบ ไลฟ์วิ่งสำหรับ AR อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็คือผมก็ยังคิดคือตัดสินใจจะทำคลิปหลายอย่างอ่ะคืออยากจะแบ่งปันนะครับคือผมเนี่ยไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าอยากจะแบ่งปันแล้วก็มีอะไรก็แบบว่าแชร์นะครับผมนะก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมนะใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ